12 จ้า ข้อนี้ ทารกที่เกิดจากร่าง แม่ร่างกายหรืออวัยวะที่เกี่ยวข้องในการสืบพันธุ์ไม่สมบูรณ์ ลักษณะแบบนี้นะครับพี่บอกเลยแล้วกันลักษณะแบบนี้ บอกให้เลยนะ นี่คือลักษณะของอาการดาวน์ ซินโดรม โอเค ดาวน์ซินโดรม น้องๆตอบเลย สมมติว่าน้องๆไม่รู้ว่าดาวน์ซินโดรมมีลักษณะแบบนี้ก็ได้ แต่ข้อนี้เดาได้ ข้อนี้ถึงแม้ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ว่าเอ๊ะอาการดาวน์ซินโดรมมันมีลักษณะแบบนี้นะ แต่ก็พอเดาได้ครับ นะ จริงๆดาวน์ซินโดรมปุ๊บถ้าใครรู้นะดาวน์ซินโดรมเนี่ยมันจะมีความผิดปกติของโครโมโซมคู่ที่21นะครับนะ โอเค ไม่1ก็2น้องๆว่าข้อไหนเอ่ย <laughs> เราบอกหน้าคุ้นๆเหมือนเพื่อนข้างๆเลย <laughs> ใช่แล้วเล่นแล้วเล่น ไม่นะ ไม่นะ1เหรอ โอ้ยหลายคนตอบ1อ่ะ2น้องๆข้อนี้ตอบ2มีคนถามว่าเป็นบนออโตโซมไหมใช่ คู่ที่13หรือคู่ที่21ก็ออโตโซมคู่ที่เป็นโครโมโซมเพศคือคู่สุดท้ายคือคู่ที่23นะครับแต่ว่าทั้ง13ก็ออโตโซมทั้ง21ก็ออโตโซมแต่ข้อนี้จะต้องตอบข้อ2ครับเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันต้องเป็นความผิดปกติ ระหว่างการแบ่งไมโอซิสครับไมโอซิสคือการแบ่งเพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์แล้วน้องนึกภาพตามนะทุกคนดูกระดานแป๊บหนึ่งนึกภาพตามถ้าเซลล์สืบพันธุ์พ่อผิดปกติ เซลล์สืบพันธุ์พ่อก็คือสเปิร์มนะสเปิร์มพ่อผิดปกติเนี่ยมันจะมีโอกาสถ่ายพันธุกรรมผิดปกตินั้นอะมาให้เด็กคนนี้ได้ เข้าใจปะ แต่ถ้า เซลล์ร่างกาย นะน้องดูใหม่ถ้าดูตรงนี้ถ้าเป็นไมโตซิสเนี่ยมันการแบ่งเป็นการแบ่งเซลล์เพื่อสร้างเซลล์ร่างกายใช่ไหมถ้าเซลล์ร่างกายพ่อหรือเซลล์ร่างกายแม่ผิดปกติลูกเป็นอะไรไหมไม่เป็น เนี่ยเซลล์ร่างกายเนี่ยเซลล์ผิวหนังอย่างเงี้ย ของพ่อผิดปกติลูกเป็นอะไรไหมไม่เป็นเพราะว่าเราไม่ได้เอา DNA มาจากเซลล์ผิวหนังพ่อ เราเอา DNA มาจากสเปิร์มพ่อกับไข่แม่เข้าใจป่ะ เข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราผิดปกติเนี่ยคือการผิดปกติของเซลล์สืบพันธุ์พ่อหรือเซลล์สืบพันธุ์แม่เรานะครับเพราะฉะนั้นมันน่าจะเป็นการผิดปกติในระหว่างการแบ่งไมโอซิสนะครับทำให้ เขียนตามพี่แล้วกันเขียนตามพี่นะถ้าเซลล์ สืบพันธุ์ ผิดปกติ จะถ่ายทอด ไป ให้ลูก ได้ โอเคนะครับนะความผิดปกตินี้ก็จะถ่ายทอดไปถึงลูกได้นั่นเองนะครับ